อย่าลืมปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เนาะ ขณะที่เราสนทนากันเนี่ยมันมีอะไรขยับ กายเคลื่อนไหวมีไหม แล้วขณะที่เราพูดเราเห็นกายเคลื่อนไหวไหม ขณะที่เราพูดเนี่ยเราปรุงแต่งปรุงแต่งทั้งทางวาจาเห็นไหมปรุงแต่งทั้งจิตตสังขารคือความคิดภายใน ขณะที่เรายังไม่พูดเนี่ยเรารอจะพูดเนี่ย ข้างในเนี่ยมันพูดไปเรียบร้อยแล้วเราเห็นไหมในขณะปัจจุบัน ถ้าเห็นแจ้งในขณะปัจจุบันเนี่ยจะเห็นว่า มันกำลังแสดงไตรลักษณ์ต่อหน้าต่อตา กายเคลื่อนไหวเนี่ยมันคงที่ไหม เนี่ยที่กำลังขยับปากก็ดีขยับมือยกไม้ยกมือปัจจุบันขณะ ถ้าเห็นได้นั่นแสดงว่ากำลังเห็นอยู่ คำพูดที่กำลังพูดในปัจจุบันเนี่ยปากขยับขยับ เห็นไหมถ้าเห็นนี่กำลังแสดงกำลังเห็นว่าธรรมะเขากำลังแสดงอยู่ จิตตสังขารที่ความคิด สองสามตัวกายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขารมีอยู่แล้วในปัจจุบันพร้อมที่จะให้รู้ตลอดเวลา แต่เมื่อกี้เราอะพูดไปแต่เราไปพูดถึงสิ่งอื่นแต่เราไม่เห็นต้นทางที่คือตัวขยับ เช่นสมมุติว่าเรากำลังพูดถึง พูดถึงเรื่องสมาธิ ใครเป็นคนพูดถึงเรื่องสมาธิสมมุติว่าหลวงพ่อจะบอกว่าปาก ปากพูดถึงเรื่องสมาธิแต่เราไม่เห็นปาก โอเคไหม เออคือมันไม่เห็นที่ต้นทางไงต้นทางคือนี่ปากอยู่ใกล้ที่สุดแต่สมาธิไม่รู้อยู่ไหนยังหาไม่เจอแต่ปากที่เคลื่อนไหวเจอแล้ว นึกออกไหม ไอ้เรื่องไอ้เดินยืนนั่งดูลมหายใจก็เหมือนกันกำลังพูดถึงลมหายใจ ใครเป็นคนพูดลมหายใจก็คือปาก ถ้าเห็นที่ปากก็จะรู้เลยว่าถ้าเราเรียนภาคพื้นก็เรียกว่าเป็นภาคทฤษฎีอยู่แล้วเนาะกาย รูป มันเป็นเราไหม รูปังอนัตตาก็เนี่ยปากมันเป็นรูปไหม เป็นรูปเอ้าเอ้าเฮ้ยไอตัวที่พูดนี่มันไม่ใช่ตัวตนนี่มันเป็นมันขยับถ้ามันเป็นตัวตนมันจะต้องเที่ยงต้องนิ่งใช่ไหมถ้าอ้าปากค้างก็ค้างนะ กี่ปีกี่ชาติก็ค้างค้างอยู่เนี่ย แต่มันค้างไหม แสดงว่ามันไม่เที่ยงมันทนยาก เนี่ยสมมติเราโยมจะ อ้าปากสักเอาสักเราว่าสักสิบนาทีก็ไม่ไหวแล้วมันบีบคั้นใช่ไหมมันทนยากมันก็ต้องหุบปากพอหุบปากนานๆมันก็ทนไม่ได้อีกแล้วมันก็ต้องขยับอ้าปาก เพราะฉะนั้นเนี่ยไตรลักษณ์เนี่ยมันอยู่ต่อหน้าต่อตาใกล้ๆมันไม่ใช่เป็นเรื่องเป็นราวที่ต้องอธิบายแต่เป็นเรื่องของการสัมผัสรู้การรู้รู้นึกออกไหม อ่าทีเนี้ยที่โยมถามว่าเอาแล้วมันเป็นเรามันยังเป็นเราอยู่ไงก็ต้องให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของมันมีแล้วหมดไป ถ้าเห็นเข้าใจได้ว่าเอ้ยทุกอย่างมันมีแล้วมันหมดไปหมดไปจะควรเลยว่าสิ่งนั้นเป็นเรา นึกออกไหม คือให้เห็นความหมดของมันอะอิริยาบถเนี่ย อิริยาบถเนี่ยเคลื่อนไหวก็เป็นอิริยาบถเนาะอิริยาบถย่อยเดินยืนนั่งนอนก็อิริยาบถสมมตินะหลวงพ่อตอนนี้อิริยาบถนั่งเนาะ ดูนะตอนนี้อยู่ตรงนี้นะพอยืนปั๊บท่านั่งหายไปไหม ท่านั่งหายไปแล้ว เอ้าพอนั่งใหม่ไอ้ท่ายืนหายไหม หายอีก เอ้าเนี่ยมองเป็นไตรลักษณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่ามองติดตัวบอกเฮ้ยทำไมมันเที่ยงวะไอ้ตัวเรามันเที่ยงให้มองที่อิริยาบถ เหมือนดูลมหายใจอ่ะทำไมจึงเห็นความไม่เที่ยงได้ก็เพราะหายใจเข้า พอหายใจออกหายใจเข้าหมดใช่ไหม เออพอหายใจออก ก็หมดอีกก็มีแต่หมดมีแต่หมดนึกออกไหม เพราะนั้นนะธรรมะที่บอกว่าปัจจุบันขณะก็ถูกต้องแล้วแต่ลืมตัว ลืมก็เลยไม่เห็น